ท่านทราบหรือไม่ครับว่า การทานบุฟเฟ่ต์ อาจเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้นะครับ บุฟเฟ่ต์ อาหารที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบ ด้วยมีอาหารหลากหลายทานได้ไม่อั้น หากมีเทคนิคในการทานและทานในปริมาณที่พอเหมาะแล้ว ก็จะดีต่อสุขภาพของเรา แต่ถ้าทานตามใจชอบและทานในปริมาณมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ ในโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้นจะมีโรคอะไรบ้าง เชิญมารับฟังกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โรคต่างๆที่จะมากับการทานบุฟเฟ่ต์ โรคอ้วน การทานอาหารในปริมาณมากเกินพอดี โดยเฉพาะอาหารบุฟเฟ่ต์ที่ทานได้ไม่อั้น และผู้ที่ชอบทานอาหารที่มีไขมันสูงเช่น เนื้อสัตว์ติดมัน เบเกอรี่ต่างๆ นม เนย แต่ไม่ชอบออกกำลังกาย อาจจะก่อให้เกิดไขมันสะสมภายในร่างกาย เสี่ยงต่อการมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน ทำให้เกิดโรคอ้วนได้ และจะมีปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาเช่น เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก ทำกิจกรรมต่างๆได้ยากลำบากขึ้น สูญเสียความมั่นใจ นอนกรน ปวดข้อ ปวดหลัง ไขมันในเลือดสูง หอบหืด โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ไปจนถึงมะเร็งลำไส้ และโรคร้ายแรงอื่นๆ ก็อาจจะตามมาภายหลังโรคอ้วนได้ โรคเบาหวาน การทานอาหารบุฟเฟ่ต์ หากผู้ทานชอบทานไอศกรีม น้ำหวาน เบเกอรี่ ขนมหวาน อาหารประเภทแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินพอดี อาจทำให้น้ำตาลในเลือดสูงมากกว่าปกติ จนเกิดน้ำตาลสะสมในเลือดเป็นปริมาณมาก ทำให้เกิดโรคเบาหวาน และหากปล่อยให้ร่างกายอยู่ในสภาวะเช่นนี้นานๆ อาจจะทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อม เกิดโรคและอาการแทรกซ้อนต่างๆขึ้นเช่น เบาหวานขึ้นตา โรคไต เป็นต้น หรือโรคแทรกซ้อนชนิดที่เกิดกับเส้นเลือดขนาดใหญ่เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเส้นเลือดแดงส่วนปลายอุดตันเป็นต้น รวมไปถึงโรคแทรกซ้อนที่ระบบประสาท และที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นต้องสูญเสียอวัยวะไปบางส่วน และนอกจากนี้ สตรีมีครรภ์ที่เป็นโรคเบาหวาน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะครรภ์เป็นพิษและแท้งบุตรได้นะครับ โรคหัวใจ ผู้ที่ชอบทานอาหารที่มีไขมันสูง เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารประเภทผัด ทอด ที่มีส่วนผสมของน้ำมัน นม เนย จะทำให้เกิดไขมันสะสมขึ้นในร่างกาย ทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่สูงมากจนเกินไป ทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ เกิดโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงได้ โรคมะเร็งลำไส้ การทานอาหารประเภทปิ้ง ย่าง อาหารที่มีไขมันสูง อาหารไม่เกรียม เนื้อแดง และเนื้อสัตว์แปรรูป ถ้าทานอย่างต่อเนื่องกันเป็นเวลานานแล้ว จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง จะทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ และผู้ที่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้เช่นเดียวกันนะครับ การทานอาหารบุฟเฟ่ต์ หากว่าเราทานมากจนเกินไป และไม่รู้จักวิธีทานให้ดีต่อสุขภาพ ก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่เราคิด ทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ดังนั้น ผู้ที่ทานอาหารบุฟเฟ่ต์จึงควรเลือกทานอาหารที่สด สะอาด มีคุณภาพ และดีต่อสุขภาพ และทานในปริมาณที่พอเหมาะ ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เราห่างไกลจากโรคต่างๆ และมีสุขภาพดีด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ